สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3บกวันนี้อยู่กับ2 บก
ครับ สบก
แน่นอนครับ มาร่วมโครงการอะไรโครงการ Safe and Save ท่องเที่ยวไทยปลอดภัยแบบ Safe and Save
Save อะไรบ้างเอ่ย
Save <laughs> อะไรนะ
นะ save แรกต้อง save ชีวิต
Save แรกเลย อันนี้สำคัญ
สำคัญเพราะว่าเดินทางท่องเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัย
ครับ
save ที่2ไปแล้วให้ประหยัดพลังงาน
โอ้นี่สำคัญอันนี้เทรนด์กำลังมาเทรนด์กำลังมา
ครับ ไปเอาประหยัดพลังงานใช้พลังงานน้อยที่สุด
ใช่
นะและอันที่3 save โลกด้วย
save โลกด้วย
พอประหยัดพลังงานประหยัดชีวิตแล้วก็ต้องทำให้โลกปลอดภัย
โลกปลอดภัยตอนนี้โครงการ Safe and Save เข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว
ครับ
ปีนี้เราจะไปหัวหินกัน
ครับแต่ไม่ใช่ไปทางรถยนต์เหมือนเดิม
นี่ ที่นี่
นะตอนนี้ modern มาก
modern มากนะ
ยังกับไม่ใช่สถานีรถไฟผมตอนแรกคิดไปว่าเป็น
ดู
สนามบิน
คล้ายๆสนามบินนะ
คล้ายๆเลย
เหมือนเราเข้าดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิ
ครับ
มีอารมณ์คล้ายๆกัน
โอ๊ยน่าจะคล้ายๆสุวรรณภูมิมากกว่าทันสมัย
คล้ายๆ ตอนนี้ พี่โอต้องอิจฉาผมกับพี่ช้างแน่นอนนะเพราะพี่โอติดธุระเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้ขึ้นรถไฟเนี่ย
ครับ ครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันนะเพราะว่าตอนนี้รถไฟไทยตรงเวลา
ไปดูข้างใน
ครับ
และไปคุยกับรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านนี้เลยนะ
ครับ ใครรับผิดชอบด้านนี้
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ช่ วยว่าการคมนาคม
นะครับ
อ่ะไปดีกว่าพี่ช้างไปเชิญเลยครับเชิญเลยครับตามมาเลยครับ
ครับ เนี่ยไปดูเห็นไหม
นี่ทางนี้
ทันสมัยนะ รัฐมนตรี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้
ท่าน
สวัสดีครับ
โหนี่
ประธาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านประธานรัฐมนตรีท่านรอง
ท่านรองสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตไปรถไฟ นะ
ดีครับด้วยความยินดีครับ
เพราะผมเนี่ยไม่เคยไปหัวหินด้วยรถไฟเพราะกลัว ว่ามันเลท
กลัวช้า
มันไม่ตรงเวลา
กลัวช้าใช่ไหมครับ
นะฮะตอนนี้ตรงเวลาไหม
วันนี้ วันนี้เจอของจริงเลยครับเออ
เจ้ายังครับ
ของจริงคือช้าของจริง
ทั้งตรงเวลาทั้งเร็วขึ้น
เร็วขึ้นเดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีพาไปดู
เดี๋ยว เพราะว่าตอนนี้ผมมาก่อนรัฐมนตรีนะผมไปดูนะเอ๊ะไม่เหมือนสถานีรถไฟ
มันเหมือน
เหมือน airport
สุวรรณภูมิ
มันเหมือนสุวรรณภูมิ
เออน่าจะกว้างกว่านี้นิดนึง
น่าจะฟังก่อน
เชิญเชิญเชิญ
ได้เชิญแล้วท่านรัฐมนตรีพานำไปชมหน่อย นี่พี่วีขบวน
ไปดูข้างนอกกันเดี๋ยว
นี่ครับ
พิเศษ
ให้รัฐมนตรีพาชมข้างนอกก่อน
นี่ตัว
นี่ สีแดง
นี่ขบวนพิเศษเลยเราสั่งมาจากที่ไหนครับขบวนนี้
ขบวนพิเศษ ขบวนนี้เพิ่ง renovate เสร็จครับ
อ๋อ
โดยฝีมือของ การรถไฟ
การรถไฟทำเอง
ครับ
แต่คล้ายๆที่ผมไปนั่งรถไฟที่ญี่ปุ่นก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ
ครับ
โรยัลบลอสซัม
โอ้นี่
ใช่
มาเป็นซากเลยนะ
อ๋อมาเป็นซากแล้วก็มา
2022
renovate
ด้วยฝีมือคนไทย
อ๋อไม่ได้แบบว่าเราซื้ออะไรมาเป็นเขาบริจาคมาแล้วเรา renovate ให้ทันสมัยเริ่มให้บริการนักท่องเที่ยวยังฮะ
อันนี้ยังไม่ได้เริ่ม commercial ครับ
อ๋อไม่เริ่มเลย
อันนี้ครับไฟแรกเลยครับ
ไฟแรกเลยอ๋อนี่
อ๋อนี่โอ้
เรา
ไฟแรกเลย
นี่เป็นบุญวาสนาเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้รัฐมนตรีเราไม่ได้นั่งนะไม่มี ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับเป็นบุญ
ครับ เดี๋ยวไปทดลองด้วยกันครับ
ไป
ครับไปทดลองด้วยกัน
เดินไป ตอนนี้นี่เข้ามาข้างในแล้วนะ
นี่เข้ามาข้างในนะครับ
ดูหรูหรานะท่านรัฐมนตรี
ครับ
ดูแบบว่าโอ้โหแตกต่างเลยเนี่ย
นี่เขามี
มีเครื่องชงกาแฟบาริสต้า
มีกาแฟ
ทานที่นี่ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือทานที่นั่งก็ได้
ได้ครับ
แปด
อ๋อ
ตรงนี้หมายถึงว่าคนที่จองตั๋วแล้วมานั่งนี้หรือว่า
ได้
มีราคาต่างหาก
ใช่
อ๋อมาที่พักใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อคนที่แบบจองแล้วมานั่ง
ครับ
นึกว่าเต็มแล้วมันจองนี้
อันนี้เป็น seat อันนี้เป็น
น่าจองนะ
seat ครับมี number
ซีอ๋อมี
สี
อันนี้มาตาม
seat
ticket มาตามตั๋ว
ที่ตาม ticket แต่อันนี้หมายถึงว่าคนตาม ticket เนี่ยอยากจะเปลี่ยนอิริยาบถก็มานั่งนี่ได้
ครับใช่ครับชมวิว
ชมวิวกินกาแฟ
อันนี้ก็ นะพับได้เก็บได้ยืดหด
พับได้
มีพับได้
ได้นี่ก็เป็นโซน VIP
วีนี่มีโซน VIP นี่โซน VIP นั่นเนี่ย
อ๋อแต่ละตู้คนละสี
คนละสีคนละสี
ที่นั่งคนละสี
โซนนั่งคนละสีนี่ไงใช้บอกเป็นตัวบอก มีสีแดงคนละตู้โอ้นี่แบบ หรูหรามากนะ
ใครชอบ
ใช่
commercial จริง
สีอะไร mood and tone ยังไงว่าเลย
สามารถเลือกได้เลยเหรอฮะ
เลือกได้เลยครับ
เลือกได้เลยโอ้โห
ครับมีจองล่วงหน้าครับ
จองล่วงหน้า
170 คนต่
นี่ ต่อ
อหนึ่งขบวน
กระบวน
5โบกี้
อันนี้ห้องสวีทเป็นตู้นอนเลยเหรอครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
มีสี่
นี่
เอาลองเข้าไปดูดิเข้าไปดูที่ท่านรัฐมนตรี
เอา เข้ามาเลยครับเข้ามาอ๋อนี่
อ๋อ
อ๋อนี่เอามานั่ง
ได้กี่คนครับห้องนี้สี่
ไอ้นี่สอง
ห้องนี้ได้สี่
ห้องนี้
ได้สี่
ได้สี่คน
ได้สี่คน
สี่
สี่คน
แล้วก็มีห้องใหญ่หน่อยก็เป็นหก
คือสมมุติว่าถ้ามาแล้วมาด้วยกัน
ครับ
ก็เป็น private เลย
private เลย
private เลยห้องนี้อีกรูปแบบหนึ่งท่านรัฐมนตรี
ครับ
ห้องนี้รูปแบบหนึ่ง6 คนเท่าห้อง
อ๋อรูปแบบมัน
สอง
เมื่อกี้แต่มีโซฟาใหญ่
หกคนเหมือนกัน ครับ
แล้วก็บอกว่าได้หน้าต่างใหญ่
ใคร
ได้หน้าต่างใหญ่กว่า
ตอนนี้ขยับแล้วนะครับพี่ช้าง
อ้าว
ขยับแล้วขยับแล้ว
แล้วไปแล้วเหรอ
ออกแล้วออกแล้วครับอ้าว
ไปแล้ว
ออกแล้วตรงเวลา
ผมอ้าว
เป๊ะเลย
นี่เป๊ะเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมครับ10
10:30
10 ครึ่งตรงเวลา
คือต่อไปเนี่ยที่บอกว่าถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ตรงเวลาจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตรงเลย
ตรงเวลาเป๊ะเลย
เอ๊ะครับเดี๋
เออ
ยวตอนถึงหัวหินจับเวลานะครับ
เออ
ครับ
ดูเวลานะ โอ้ยตอนนี้พี่ช้างเราอยู่ดูจากยอดข้าวยอดไม้เนี่ยน่าจะตลิ่งชันศาลายา
ครับ รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้นี่ผมใช้รถไฟบ่อยเมื่อก่อนตอนเรียนเนี่ยโอ้นี่นะ
แต่ตอนนี้เรามาคุยกันแล้ว
ครับ
พี่วีท่านรัฐมนตรีต้องคุยกับรัฐมนตรีแล้วว่าทำไมถึงมีแนวคิดทำอันนี้ขึ้นมา
ครับ
วันนี้นะครับจริงๆอยากจะ PR ประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ในว่าวันนี้การรถไฟเราเนี่ยสร้างรถไฟทางคู่นะ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
เฟส 1กรุงเทพอภิวัตร
ครับ
ไปจนถึงชุมพร
ชุมพร
ถึงชุมพรแล้ว
ระยะทาง 420 กิโล
อันนี้เสร็จแล้ว
ครับ
420นะ
ครับ
ซึ่ง save การเดินเวลาได้เยอะมาก
อย่างน้อยนะครับ1ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ
อย่างน้อย1 ชั่วโมง
อย่างมากก็2ชั่วโมง
อย่างมากคือวิ่งไดเรก
ครับไดเรกถ้าไม่แวะสถานีครับ
ถ้าไม่หยุดเลย
อันนี้คือเฉพาะสายใต้เนี่ยจากกรุงเทพวิวัฒน์ถึงชุมพรเขาเรียกว่าเฟส1
ครับเฟส 1
เฟส2จากชุมพรถึง
จริงๆว่าอันเก่านะครับเฟส 2สุราษฎร์หาดใหญ่หาดใหญ่ปะดัง
อันเก่า สุราษฎร์ อะไรประดัง
นี้กันนี้รวบมัด ให้
เพราะนั้นเฟส2ต่อไปจากชุมพรถึงประดังเลย
ครับ
นั่นคือเฟส2โอ้แล้วตอนนี้ที่ใช้เส้นทางรถไฟทั้งหมดกี่กิโลเมตรใน 47 จังหวัดเนี่ย
ตอนนี้ก็ ประมาณ 4,044
เป้าหมายขยายอีกเท่าไหร่
เป้าหมายอีกประมาณสัก 3,000 กว่ากิโล
เพื่อให้ได้
เพื่อให้ครบครับให้ครบเป็นทางคู่ทั้งหมด
ทั้งคู่ทั้งหมด
ครับแล้วก็
อ๋อก็อีกประมาณเกือบ 7,000 กิโล
บางรูทเนี่ยที่ไม่เคยมีรางผ่านเลยเพื่อให้ครบ67จังหวัด
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีทางคู่เนี่ยประมาณกี่กิโลได้แล้ว
ทางคู่ตอนนี้เราได้ประมาณ 1,000 กว่ากิโลครับ
1,000 กิโล
1,000 กว่ากิโล
มันคนหนึ่งในสี่นะเกือบ 1 ใน 4
ครับเป็น 1 ใน 4 ครับ
ซึ่งก็มีเป้าหมายขยายเพิ่ม
ก็ต่อไป
เป้าหมายขยายเพิ่มพยายามจะรวบรัดให้มันเสร็จ ปี72
ขยายเพิ่มคือเพื่อให้เร็วขึ้นปลอดภัยขึ้น
ครับ
แนวนโยบายท่านนายกให้อะไรบ้างครับกับ
คือ
ระบบรางระบบไอ้คมนาคมนะ
จริงๆวันนี้ครับ
ครับ
ของหนัก
ของหนัก
ครับต้องขึ้นราง
ของหนักขึ้นราง
ครับที่เป็นคอนเทนเนอร์ที่เป็นทั้งหมดเนี่ยต้องขึ้นรางคือระบบ
ของเบาขึ้นถนน
ไม่ทำให้ถนนพัง
ก็คือเป็นระบบทางคู่ครับ
ครับ
จะทำให้ถนนที่เป็นถนนรถไฟนะครับมีแต่รถส่วนบุคคล
ครับ
เป็นหลักนะครับจะทำให้หนึ่งการจะ
เออนะ อย่าไปแย่งพื้นที่
ต้นทุนถูกลงนะครับเรื่องของสินค้านะครับ
รถบรรทุก
ต้นทุนของการซ่อมถนนการสร้างถนนถูกลงนะครับ
ครับ
รถ commercial รถส่วนบุคคลเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางคล่องตัวไม่ติดนะครับมลพิษ PM หาย
หายไป
นะครับนะ
แล้วเรื่องของคมนาคมระบบรางรถไฟกับการท่องเที่ยวเนี่ยเฉพาะการท่องเที่ยวก่อนท่านนายก ให้นโยบายแนวทางกันบ้างเพราะดูเหมือนท่านนายกในปีนี้ได้ความสำคัญเรื่องท่องเที่ยวมากเพราะภาคบริการจะดันประคับประคอง GDP ไง
ครับวันนี้รถไฟเราจริงๆนะครับเรามีที่นั่งนะครับเชิงสังคมอยู่
ครับ เชิงสังคม
ประมาณ26ล้านซีทต่อปี26ล้านที่นั่งต่อ
26 ล้านซีทต่อปีนะ
สำหรับผู้เรียกว่าเข้าถึง
สังคมเนี่ย
ครับ
บริการฐานะ
ครับ
บริการ
เชิงสังคมนะครับ
ลำบากหน่อย
เชิงสังคม
มีเชิง commercial เชิงพาณิชย์เนี่ยประมาณ9ล้านที่นั่ง
ครับ 9 ล้านนะ9ล้านที่นั่ง
9 ล้านที่นั่ง
ต่อปี
ต่อปี
ครับ
ครับ
วันนี้ commercial เนี่ยเต็ม
9 ล้านนะ capacity เต็มแล้ว
ครับ
ต้องขยาย
แต่เชิงสังคมเนี่ย26ล้านเนี่ยมีคนใช้ประมาณ18ล้าน
18 ล้านอ๋อก็
โอ้
วันนี้เลยจะต้องเอามา adjust มาจัดใหม่
มาจัดใหม่
เพื่อสนองตอบว่าวันนี้จากที่เรามีนโยบายให้จองตั๋วล่วงหน้า
ครับ
90 วันเป็น6 เดือนเป็น1 ปีนะครับเราเห็นลูกค้า waiting list
อ๋อ
ที่จองแล้วไม่ได้ในเชิง commercial
อ๋อเพราะมันเต็ม capacity
มัน
เท่ากับ
ก็เลยเห็น Data
ใช่ครับเท่ากันนะวันนี้รถไฟต้องปรับ
ครับคือว่าเอาเป็นขบวนสำหรับ commercial หรือท่องเที่ยวมากขึ้น
ครับเป็น commercial มากขึ้นส่วนเชิงสังคมก็จะปรับเป็น commercial แต่ว่ากลุ่มผู้โดยสารที่เราต้องดูแลเชิงสังคมเนี่ย
ก็ต้องดูต่อดู
ก็สามารถเข้าถึงบริการที่ดีขึ้น
อ่า
อ๋อดีขึ้น
ได้
อืม
ได้
ต่อไปอ่ะมันจะเกิด business ใหม่ก็คือตามสถานีต่างๆก็จะ
อืม
ครับ
มีรถ โดยสารหรือธุรกิจรถเช่าเวลาเราลงรถไฟแล้วเราไม่
อ๋อ
อ๋อลงมา
ต้องขับรถมา
อ่า
เออไม่ต้องขับรถมาใช่
มันก็จะเป็น feeder ให้กับระบบรถราง
มันคล้ายๆสนามบินเลยนะ
ครับ
อืม
เวลาลงสนามบินปั๊บก็เช่ารถ
ครับ
แล้วมาคืนสนามบิน
แล้วก็คืนมาคืนแล้วก็ขึ้นรถไฟ
อันนี้ก็แนวคิดมีเหมือนกัน
มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับต่อไปครับ
ครับ
เออกรมให้บริการต่อ
ครับ ครับ มันก็จะเกิดอาชีพใหม่
อาชีพใหม่
ครับ
เออ
ก็ต้องเปลี่ยนไป
เดี๋ย วตู้เสบียงนะครับเดี๋ยวอาหารอร่อยริมรางทั้งหมด
ครับ
เออ
ครับเราก็จะเอาขึ้นตู้เป็น
ครับ
เอาของดี
ครัวริมรางครับที่มันอร่อยทั่วประเทศเพราะเราไม่ต้องเสียค่าขนส่งเรามากับขบวนรถอยู่แล้ววิ่งไปวิ่งมา
อ๋อ ครับ
อ๋อหมายถึงส่งเสริมชุมชนอะไรด้วย
ครับ
เออก็สอดรับ
คือมา supply ที่สถานีเลย
เป็นเศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
supply สถานี
เศรษฐกิจชุมชน
ครับ
เป็นของดีของจังหวัดนั้นๆ
เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวถ้าเราผ่านที่ในหนองประดุก
นครปฐม
นะครับมันจะมีอาหารที่ขึ้นชื่อ
อ๋อตอนนี้ก็
โอ้ต้องไปชิมแล้ว
ถ้าเราขึ้น
น้อง ที่ไหนนะท่านประธาน
ท่านประธานไปชิมห่อหมกแล้วเหรอ
มีไก่ย่างก็มีฮะ
อ๋อ
ครับ
น้องประดุกนครปฐมตอนนี้เราเลยศาลายามาแล้วก็น่าไม่ไกลแล้วมั้งเนี่ยนี่ดูจากต้นไม้เนี่ย
น่ะ แหมพอท่านประธานบอกว่ามีห่อหมกมีไก่ย่างพี่วีหิวแล้ว
<laughs>
ตรงนี้มันติดปัญหาอุปสรรคชานชาลาสูงมันไปทับกับชานชาลาเก่า
อ๋อ
ครับก็เลยต้องเว้นไว้ แล้วก็การรถไฟกับเดินรถได้เข้ามาแก้ปัญหาฝ่ายก่อสร้างก็คือ เป็นตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ใช้สถานีเดิม แล้วก็ทำทางเดินมาตรงนี้ครับ แล้วก็เราจะสร้างชานชาลาแล้วก็คืนราง เพื่อพร้อมเปิดเดินรถทางคู่ อีก1 กิโลวันที่ 12 สิงหาคมครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงหัวหินแล้วนะครับ2
ครับ
บก.แต่จริงมันรายการ3 บก.
3 บก.แล้วนี่เดี๋ยวปีนี้3 บก.
ตอนนี้ 3 บก.
ตอนนี้ปลด
แล้ว
PO แล้ว
ก็ท่านรัฐมนตรี
ครับ
ครับ
ท่านประธานรถไฟนี่ที่ดีกรมการรางนี่ท่านรองอยู่ครบเลยวันนี้นะมาตรงเวลาครับ
ครับ มาตรงเวลา อันนี้เป็นมิติใหม่นะ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นออกมาไม่ค่อยกล้ามาเพราะกลัวเสียเวลา
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับนอกจากตรงเวลาแล้วข้างใน
ครับ โอ้สุด
นะครับ
ข้างในนี่
ยอดเมื่อกี้ดูแล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยใครมาหัวหินโดยรถไฟเนี่ยต้องเช็คอินที่ป้ายนี้ใช่ไหม
ไปนี้แหละไปนี้แหละไปนี้
ป้ายนี้ที่ถ่ายป้ายนี้เลยท้ายเนี่ย ผมว่าขบวนรถอันเนี้ย
ครับ
จะเป็นหัวรถจักรในการนำเรื่องการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย
ครับ ครับ
คิดอย่างนั้นไหมครับ
ครับก็ฝาก
ครับ
ผ่าน ทางสื่อนะครับไปทางพี่น้องประชาชนนะครับที่ชอบเดินทางนะครับวันนี้รถไฟทางคู่เราเสร็จแล้วนะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงชุมพรนะครับ
ครับ
ระยะทาง 420 กิโลเมตรนะครับเป็นทางคู่นะครับ
ครับ
หัวหินก็เป็นหนึ่งในสถานีที่ควรจะจอดแวะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับประหยัดเวลาเดินทาง
ครับ
ปลอดภัยนะครับแล้วก็สะดวกสบายทุกอย่างนะครับ
สะดวกสบาย
ครับครับครับ
นะครับ
ก็เชิญชวนนะครับผ่านตรงนี้นะครับ
เชิญชวนทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
ครับครับ ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี สุดท้ายเราก็มาถึง
เราก็จบภารกิจ
มากี่แล้วเหรอ
นะในการที่มาถึงหัวหินโครงการ
โครงการอะไรโครงการอะไรย้ำก่อน
Safe and Safe นะครับ
นะท่องเที่ยว
ขับขี่ปลอดภัย
ต้อง
ท่องเที่ยวปลอดภัยแล้วก็
ไป
save พลังงาน
save พลังงาน save
save โลก
แล้วก็ save
save
ชีวิต
ชีวิตนะครับ
นี่โครงการ Safe and Save ของฐานเศรษฐกิจเหรอ
ฐานเศรษฐกิจปีที่
นี่ถือว่าปีที่ 4 แล้วปีนี้คือต้องขับขี่ท่องเที่ยวปลอดภัย
4 และก็ประหยัดพลังงานด้วย
นะ ปัญหาคือพอเสร็จภารกิจแล้วเราไปไหน <laughs> เราไปไหน
เรานั่นน่ะสิเราไปที่พักแต่จะไปยังไง
เรา ไปยังไงเดี๋ยว
นะครับตอนนี้ เรานัดรถไว้แล้วใช่ไม่ใช่เหรอ
นี่เอามาเฮ้ย
รถมาแล้ว
นี่คนขับหน้าคุ้น
นี่
เฮ้ยคนขับหน้าคุ้นเอ้า
คนขับที่เป็นแบบ นี่บก.
เฮ้ย
ฐานบก.ด้านยานยนต์ของฐานเศรษฐกิจเขาบอกว่า
บอ
MG รุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้า
รุ่น เนี่ย
EV
ไม่ 100% เลยเหรอ
100% 100% ไม่ใช่ปลั๊กอินนะ EV ประหยัดพลังงานรักโลกด้วย
นี่นะ เป็นไงบ้างอะพี่โก้ ประหยัดพลังงานเหรอ
อ้าว
นี่
ก่อนมีอะไรลองขึ้นไปก่อน
อ้าว
นะครับ
ครับ
โดยเดี๋ยวรถติดต้องขึ้นไป
ไป
นะครับ
พี่โก้ไปปิดอันนี้
นะครับรักโลก
auto door
อ๋อ
ครับ ดูทางครับดูทางครับ
ดูทางครับ